ลุงครับ
ฮะ
อาร์มยืดครับ
หาอะไรไหน
อาร์มยืดครับ
อ๋อ อาร์มยืด อาร์มยืด 2 นิ้วเนาะ
ครับ
อ๋อครับ ต้องการสีไหนนี่
น้ำเงินครับ
อ๋อ เดี๋ยวว่ามันจะเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คดูให้ โอ้ เหลือ สีน้ำเงินเหลืออยู่หนึ่งอัน MS อิตาลี อันไหนใส่รถรุ่นไหน
เวฟ 110 ตัวเก่า
อ๋อ โอเค เหลือของ MS อิตาลี โอ้ สีนี้สวยมาก
โช้คด้วยครับ
เอาแล้วนายเอาอะไร
10 บาท
เอาโช้ค
ครับ
โอ้ เวลาใส่อาร์มยืดมันต้องใส่เพลาใส่อะไรด้วยดิ
ก็ซื้อมาให้ครบชุดเลยครับ
เอาแล้วนายมีงบมาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะจัดชุดให้ ตามงบประมาณ
ครับ
โอ้ เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ 3,000 กว่าครับ
โอ้ ฮะ
3,000 กว่า
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่านาย ยังไม่ต้องจ่าย เดี๋ยวทำเสร็จ เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเนาะ
ครับ
โอเค ตามนั้น
ครับ
เจ้าเวฟ 110 ไอ สีดำแดงวันนี้ จะเปลี่ยนอาร์ม โช้คหลัง มือลิง โอ้ บังลมเหลือแค่นี้นะนาย
ถอดออกหมดแล้ว
โอ้โห
ถอดไปที่ใส่ใหม่
ไปชนมาหรือว่าถอดออก ฮะ
ถอดออกครับ
อ๋อ มันหนักใช่ไหม ไหลเบา <laughs> โอเค ลุย เอาบุญหอมมาช่วยถอดหน่อยเร็ว
มีอะไรบ้าง
อ๋อ เปลี่ยนอาร์ม เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนเพลา มือลิง จัดเลย ช่วยกันจะได้เร็ว ชุดที่จะต้องเปลี่ยนวันนี้ นี่เลย อาร์ม MS โช้คหลัง สายเบรก สายเบรกยาวหน่อยเพราะว่าอาร์มยืด เพลาหลัง มือลิง โอ้โอ้ขันไม่ได้แน่นจริงๆ โอ้โห แน่นมากเลย เอาค่อยๆดูเดี๋ยวเอาขันที่ขันที่ ไม่ได้ มาเดี๋ยวทำให้ดูเอาคอยดูหยิบเบอร์17มา เอาเบอร์17มาเดี๋ยวจะสอนวิธีง่ายๆ ให้กับเจ้าเด็กน้อย นี่แบบนี้ทำแบบนี้ เอาลองขันสิ กดเลย นาน ง่ายไหม ง่ายไหม
ง่าย
เออ ไอ้นายเอ็งโกนโล้นทำไมเนี่ย
บวชครับ
อ่ะ บวชที่ไหน
ที่วัด บวชให้ตาครับตาเสีย
ตาเองเสียนี่
ครับ
อ๋อ แล้วเงินมาซ่อมรถวันนี้คือเองได้จากอะไร
บวชครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ชกมารุกลำไทยนะมารุกกัน ขั้นตอนต่อไปใส่สายเบรก อย่าลืมตัวเมียนะครับ เพื่อความแข็งแรง ล็อกตัวเมียให้แน่น กันหลุด สองคนถอดไฟเบอร์มา ถอดไฟเบอร์ออกเลย เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้ค
ถอดข้างล่างตรงนี้ได้ไหม
ถอดตรงไหน ถอดไฟเบอร์ออกก่อน อ่ะติดตั้งโช้ค WP ไอ้นายไปใส่ทางโน้นไป ใส่อีกข้างหนึ่ง เออ ใส่ อ๋อ เอ๊ะ เท่าไหร่จ้ะ ฮะ อ๋อพลายางแค่มุหรือแค่กรอย ยางมุเนาะ อ๋อ โอเค เอากลางๆเนาะ ยกกนาลครับ เดี๋ยวจัดการให้
แพงมากหรอก
ทำอะไรก็ได้
ได้เงินเยียวยาแล้วเอาไปแพงไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อครับผม อ้าว เจ้าปาล์มนี่หว่า ปาล์มหันมาหน่อยดิ เอ็งทำอะไร
นี่มาเปลี่ยนน้ำมันเบรกครับ มาใส่น้ำมันเบรก
อ๋อ รถเอ็งเบรกไม่อยู่นี่
ครับ เบรกมันติด เบรกมันไม่ค่อยติด
ช่วงนี้หายหน้าหายตาเนาะ
<laughs> ทำแต่งานครับ
อ๋อ แต่ก็หุ่นเองก็ลดไปเยอะนะปาล์ม
<laughs>
หล่อขึ้นกว่าเดิมเลย ติดตั้งโช้ค ส่วนอาร์มติดตั้งเสร็จแล้วครับ ใกล้ความจริงแล้ว ยอด ที่ระลึก เอาละครับ เสร็จงาน เจ้าของลองหน่อยสิ นาย ลองขับ โอ้ โอ้ รายการต่อไปเตรียมซ่อมเครื่องหว่านข้าว จะซ่อมเป็นไหมเนาะนี่ เจ้าของนั่งยิ้มเลย เป็นไง อ๋อ แล้วโอกาสหน้าจะมาใส่อะไรนะ ฮะ
จำไม่ได้
อ๋อ จำไม่ได้ เอาตัวโหลดใช่ไหม โหลดโช้คหลัง โอเค เอาของเก่าไปด้วยเด้อ เก็บของเก่าให้พร้อม แล้วอย่าขับเร็วมาก อย่าซิ่งมากเด้อนายเด้อ เออ ขับมือเดียวด้วย แล้วฝนก็ใกล้ตกแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อ ลองเร่ง เร่ง เร่ง เรียบร้อย นี่ เปิดฝาเกียร์ รถ ถ่ายลุงสงเลยดิ คนรูปหล่อ พี่สงคนรูปหล่อแห่งบ้านหนองม่วง หรือหมู่ 10 ของเรานี่เอง มานั่งรอตั้งนาน
อาจารย์ยันจริตา
นี่คันยางมอเตอร์ไซค์